พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาธุเจ้าค่ะ รู้ความดีมันก็มีความกระจ่าง เห็นที่กว้างทางหัวใจข้างในรู้ ปัญญาอยู่รู้มุมกว้างอยู่กลางใจ สติมีข้อธรรมดีมีระลึก ความรู้สึกสัมปชัญญะพระท่านบอก รู้ความนอกรู้ความในใจรับรู้ ทางชั่วดีใจก็มีสิ่งร่วมด้วย พระบุญช่วยด้วยธรรมดีมีเหตุผล มีเป็นข้อต่อกันไว้ได้เป็นบท ในพระธรรมมีชดเชยไม่เคยคด พระบอกลดความคดออกนอกสันดาน เพราะทำดีเป็นเรื่องตรงกับศีลธรรม เรื่องเวรกรรมอยู่ในศีลไม่เคยทำ ยกเว้นกรรมบาปบุญโทษโกรธลดวาง ทำที่ใจให้เป็นกลางเรื่องทางดี ศักดิ์ศรีมีผู้ดีพอต่อสังคม ในทางพระถือเป็นกลางทางอารมณ์ ขึ้นหรือลงพระไม่ทำกรรมไม่สร้าง ถือเป็นกลางเรื่องทางดีมีสงบ เพราะไม่คดลดความชั่วใจมัวหมอง เราทำดีมันต้องมีทางดีบอก ทุกคนชอบบอกความดีที่มองเห็น ต้องตรงอยากถึงจะทำกรรมสิ่งนั้น ถ้าไม่ตรงกับความอยากอย่ามาบอก ในหัวใจไม่ขึ้นหรอกบอกไว้ก่อน บอกตรงๆให้ลงเห็นเป็นเนื้อหา ทำดีมาเป็นเรื่องธรรม พระคำสอน พระธรรมคำคมวันนี้ เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ